มาชนะเพชรลือชัยศิษย์ผู้กองอ๋อย ส่วนสายเลือดนั้นสี่ไฟหลังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ ชนะเพชรประมวลหจกคุบคุบสุทธิชนะน็อกยกสี่เพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์ ชนะช้างมงคลสพงษ์อมรแล้วก็ชนะเพชรอนันต์ปจารินศักดิ์ครับ
เอาดูครับ คู่ส่งท้ายค่ำคืนนี้ครับถีบไว้ก่อนเลยครับ ลูกถีบครับสายเลือดมาจากคุณพ่อฟ้าสุชนครับเอาถีบคืนเหมือนกันครับ โอ้น้ำเงินฝีมือดีครับแดงใหญ่เลยครับ ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับ ขอแนวทางหน่อยครับคอมเมนต์เข้ามาครับ เจ็ดแปดเก้าครับแฟนเพจ Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
สายเลือดนี่ระยะหลังสดเหลือเกินนะครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงถือว่าโอ้จัดจ้านถอดแบบมาจาก ผู้พ่อเลยนะครับจอมถีบสายฟ้าฟ้าสุชนสิทธโอนะครับดูนะครับลูกถีบ แล้วก็มวยนี่ยืนใกล้ๆไม่หนีเยอะครับเพชรแสนเก่งประเภทเตะต่อยแรงแล้วก็วงในนี่ถือว่าเหนียวแน่นนะครับวันนี้จะมาตีกับมวยฝีมือจัดอย่างสายเลือดได้หรือเปล่าครับ
อย่างที่พี่อาลีว่าครับมีดีคนละคนละอย่างนะครับ นอกฝีมือต้องยกให้น้ำเงินครับ แต่ถ้าเกาะติดเมื่อไหร่ครับความใหญ่เข่าของ เพชรแสนเก่งนี่น่าสนใจเลยครับ
ยกแรกก็ดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับยังไม่รีบไม่ร้อนเลยครับรูปร่างช่วงชกก็เห็นชัดแล้วนะครับว่าเพชรแสนเก่งนั้นได้สูงได้ลอย แล้วก็เป็นมวยเข่าอาชีพแล้วครับ สายเลือดนั้นจังหวะฝีมือจัดอ่ะเต้นกันเยอะไปหน่อยนะครับกรรมการปรีชาบอกว่า ออกอาวุธกันบ้างนะครับแม้จะเป็นยกที่หนึ่งก็ต้องเริ่มออกอาวุธกันแล้วครับ
แข้งขวาเตะเจาะไปครับ น้ำเงินเจอซ้ายมาครับ ในการสนับสนุนของนายหัวมิตรนครแล้วครับสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับไฟเตอร์มวยไทยถีบไว้ก่อนครับ ส่วนมุมแดงนี่ของน้าบอยสงขลาครับไม่รู้มีอาชีพหรือเปล่าครับมาส่งสัญญาณมาบอกกันหน่อยครับ
ขยับไปเรื่อยนะครับขยับเข้าไปมีแข้งขวายาวๆสายเลือดนี่ไม่มีตกใจนะครับนิ่งเหลือเกินระยะหลังสดด้วยเจาะยาง อาวุธมวยนะครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ มาดูกันที่วงในมวยตัวใหญ่นะครับอย่างเพชรแสนเก่ง พยายามจะขยับจะบีบไปเรื่อยจะไล่จนกระดานหรือเปล่าขยับไป สายเลือดก็ การมวยรัดกุมนะครับชกในเกมตั้งรับยังไม่รีบเพียงยกแรก วอร์มร่างกายกันไปก่อนแล้วครับดูชั้นดูเชิงกันไป จับโอ้โห จะสับขาเหมือนกันมาโดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้ครับ
ฝากรายการหน่อยนะครับพี่เปิ้ลนครฝากมาครับสิบเจ็ดมีนาที่กระบี่ครับ เกาะลันตาครับ หัวเรี่ยวหัวแรงจัดก็คุณนพรัตน์ศรีพรหมนายครับ ศรีพรหมนะครับนายอำเภอเกาะลันตาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ ตามต่อยกสองนะครับ เพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับเจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยแข้งขวาเตะไปก่อนครับหยอดไป เดินเข้าหาเจอทีบครับเพชรแสนเก่ง พยายามเดินออกเดินทำนะครับแต่ยังไม่เร่งมากครับเอาแข้งขวาครับ
ยกนี้น่าจะขยับขึ้นมาเร็วแล้วนะครับเพชรแสนเก่งเพราะว่าอยู่วงนอกไปเล่นจังหวะฝีมือไปยืนคุยกับสายเลือดนี่เจองานหนักแน่ต้องเบียดต้องชนอาชีพถนัดนะครับต้องปล้ำเข้าไป ดูสายเลือดขยับ ไม่รีบไม่ร้อนมีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ครับ โอ้โห พอเกี่ยวได้นี่เตะตัดล่างถอนรากถอนโคนเลยแล้วครับดอกนี้ล้มกิ้งลงไปเอาชักจะโมโหจะเดินเร็วขึ้นหรือเปล่าครับ ดูนะครับอาวุธมวยนี่จุกจิกจริงๆโดยเฉพาะลูกถีบ
อืม อึดอัดแล้วครับ ลูกถีบของสายเลือดครับ สร้างความอึดอัดให้กับเพชรแสนเก่งครับ เดินเข้าไปก็นี่ครับถีบไว้ก่อนครับ วงในพยายามมีศอกเหมือนกันนะครับแทงขวาครับเพชรแสนเก่ง
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตานี่จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เพชรแสนเก่งเห็นไหมมือขยี้อยู่ตลอดนะครับอ้าวมาดูวงในมวยเข่านะครับแต่โดนไล่แขนกดแขน
เมื่อกี้กระพริบตาด้วยครับ
ใช่ครับดูนะครับขยับเข้าไปเริ่มจะตีเกาะแทง ดูดูจังหวะการไล่แขนโอ้โหสายเลือด ครบครบเครื่องจริงๆนะครับทั้งนอกทั้งในดูกดแขนเอาไว้ไม่ยอมให้ ตีได้ง่ายๆแล้วครับเพชรแสนเก่ง
ไปโดนอะไรหรือเปล่าครับตาอย่างที่พี่อาลีว่าครับ
โอ้
น้ำมงน้ำมันมวยหรือว่าอะไรแบบนี้ครับแทงขวายัดเข้าไปครับ ไม่ใช่ปัญหาครับแค่นี้ครับจิ๊บจอยใกล้หัวใจครับสำหรับนักมวย
ไม่รู้ว่าน้ำมันมวยหรือจะโดนศอกเข้าไปแล้วครับ
อืม
ดูว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าขยับเอาขยับเข้าไปโดนแข้งขวาสายเลือด สายตาดีนะครับแล้วก็ชกละเอียดด้วยไม่รีบไม่ร้อนดูวงในดูจังหวะการไล่แขนนี่นะครับมวยฝีมือนะครับกดแขนเอาไว้นี่ทำให้โอ้โหตีไม่ได้นะครับ
แข้งขวาครับปัดขวาขึ้นไป วงในแทงขวา เจอแข้งขวาของ สายเลือดครับ เตะจอล่าง นี่ครับพอจับในได้ก็แทงซ้ายครับไม่ต้องแต่งตัวด้วยแต่ว่าตัวเล็กครับขวางหน้าตัวใหญ่ครับพี่อาลีครับ
โอ้โหขวางอยู่เลยนะครับนี่เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับ หรือว่าต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับเข่าอาชีพอยู่แล้วต้องชนเข้าไปไม่ยืนคุยจะโดนแข้งแบบนี้แหละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สาม เพชรแสนเก่งบอยสงขลากับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเอายกนี้พยายามจะเบียดจะปั้มชนตั้งแต่ ต้นยกเลยนะครับ ดูนะครับว่าจะเบียดจะปล้ำในได้หรือเปล่า สายเลือดก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันแล้วครับมาถึงตอนนี้
ไม่คุยแล้วครับชนอย่างเดียวครับประกบในอย่างเดียวครับแหมแต่จังหวะนี้ช้าไปหน่อยครับแยกมาก่อนเจอถีบ เจอแข้งมาครับต้องรับแข้งไปก่อนแล้วเสียบขวาครับโอ้ แม่พอจะทำจะทำครับวงในเล็กกว่าแต่มีเหลี่ยมนะครับสายเลือด
วงในเอาเริ่มจะขวางตีได้เหมือนกันแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นเร็วขึ้น สายเลือด ก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้โอ้โหเพชรแสนเก่งพยายามจะเร่งแล้วนะครับเบียดเข้าไปนี่มีทั้งหมัดแล้วก็แทงสวยๆเหมือนกันเอา รับเยอะไม่ได้นะครับเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนด้วยครับ
ตัดช่องวงจรระบบหายใจด้วยการเดินติดตัวครับเดินติดตัวครับเจอแล้วเจอตัวแล้วครับตีไม่ตีตีไม่ตีครับหมุนไปหมุนมา แล้วเนี่ยครับพอช้าครับ
มาเจอจังหวะไล่แขนแล้วก็ตั้งขวางเอาไว้ เบียดเข้าไปไม่สนแล้วเยอะ นี่แหละครับเบียดเข้าไปนะครับ เพชรแสนเก่งมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในพอวงในมาโดนลูกขวางนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคแล้วครับ ดูนะครับว่ายังชนตลอดไม่ยอมง่ายๆสายเลือด ออกแข้งขวา เพชรแสนเก่งก็เบียดเข้าไปออกแข้งเหมือนกันเบียดเอาวงในตีได้ไม่ได้ตีตีพอทำท่าจะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็เริ่มจับมาเหมือนกันแล้วครับ
โอ้อะ เริ่มจะมาครับ ยังกระหยิบตาอยู่ครับ ต้องเสียบเลยครับต้องเสียบเลยครับแหมพอไปประกบในแทงขวาได้ แทงขวาแต่ว่าข้างบนโดนขวางหน้าไว้แล้วดูครับ มีศอกด้วยครับ
นี่แหละครับดูว่าจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิง เจอประเภทจุกจิกขวาแน่นๆเบียดเข้าไปวงในนี่พอจับได้แต่ตีไม่ได้นะครับมาโดนลูกขวางถือว่าเป็นอุปสรรคเลยครับ วันนี้ถือว่าชกละเอียดนะครับ เพชรแสนเก่งก็ต้องเดินให้เร็วเวลายังเหลือนะครับนี่เพียงยกที่สามเท่านั้น ต้องบดให้สายเลือดนั้นยุบให้ได้นะครับชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับ
มวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขอแค่สู้อย่างเดียวครับ เดินเข้าไปครับเพชรแสนเก่งเจอดักแทงมาก่อนเลยครับเสียบขวาคืนเจอแข้งขวาครับ ช้านิดเดียวไม่ได้เลยครับเจอกับสายเลือดแทงเข่าขวา แล้ว
ขวางแล้วก็มีศอกสลับด้วยนะครับสายเลือด หรือว่าตาจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับขยี้ตาตลอดนะครับเอาวงในโอ้โห เดี๋ยวมาตามกัน
ยกที่สี่ครับย้ำว่ายาฉีดให้มุมแดงครับ พี่ต่อบอกมาแสนห้าแล้วนะ มุมแดงอาชีพแสนห้านะครับ
เอาละครับก็ต้องพยายามเบียดแล้วครับ
หมัดขวาครับต่อยเข้าไปครับอย่าไปแต่งตัวนานครับ เดินเข้าไปเสียบได้เสียบเลยครับต่อยขวาเข้าไปก่อนครับ
ต้อง ต้องจับแล้วเสียบจับแล้วเสียบเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปจับไปปล้ำนี่จะโดนขวางหน้าเอาไว้ดูเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปด้วย สายสายเลือดเองก็สายตาดีนะครับดูครับพอเข้าในนี่จะล็อกเอาไว้ตีไม่ได้นะครับต้องชนแทงเข้าไปเรื่อยครับ
หมัดแล้วครับชั่วโมงนี้ครับ ต้องหมัดแล้วครับ ศอกไม่โดน ในในแหม่พอโดนล็อกมาไล่แขนก็ ตีไม่ได้ครับเพชรแสนเก่งครับ ขอให้ไม่ยอมสักอย่างครับเดินเข้าไป หมัดขวาครับ
แต่ก็ถือว่ายังมีความพยายามนะครับจะเบียดจะต่อยโอ้โหดู โดนลูกถีบนี่แหละครับลูกของจอมถีบสายฟ้านะครับ ลูกถีบนี่เหมือนหมัดเย็บเลยครับ ออกเร็วแล้วก็แม่นด้วย ไม่ยอมนะครับเพชรแสนเก่งพยายามจะเบียดจะแทงยาฉีดนี่แสนห้าแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ หรือว่าจะได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ต้องทำให้ต่อเนื่องเดินให้ติดครับ
เดินต่อลุยต่อครับ แต่ดูนี่ครับแม่ ปัดนิดเดียวครับสะกิดนิดเดียวครับ สายเลือด พยายามทำก็จริงนะครับแต่สายเลือดเองก็ไม่ได้ลดลาวาศอกครับ พยายามโต้พยายามสวนพยายามเนี่ยครับ ออกทำใช้จังหวะใช้หลักเหลี่ยมแล้วก็เกมป้องกันครับ
ดูว่าต้องเร็วต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วเลยครับมาถึงชั่วโมงนี้จะไปเดินปล้ำในนี่น่าจะลำบากน่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดดู วนออกซ้ายออกขวา ลูกถีบวงในดูจังหวะการไล่แขนกดแขน ไปปั้มไม่ได้นะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วปั้มนี่ปั้มยันโอ้โหสงกรานต์ก็น่าจะเหนื่อยแล้วครับ
อืม เนี่ยพยายามมองหน้ามองตาไว้ครับ คือมองตาก็รู้ใจแล้วครับตอนนี้ครับสายเลือดสายสายเลือดครับ มองตาก็รู้ใจแล้วครับ เห็นหมดนะครับ เพชรแสนเก่งก็เดินเข้าไปครับ แต่ว่ามันนี่ไม่ค่อยมีช่องเท่าไหร่ครับแต่พยายามจะทำมาแล้วครับถีบไว้ก่อนครับสายเลือด
โอ้เอาละครับขยับเข้าไป นี่นะครับดูนะครับเลือกออกเลยครับสายเลือด โดยเฉพาะลูกถีบนี้มาอาวุธมวยก็จุกจิกอยู่แล้วเพชรแสนเก่งก็เจอแบบนี้ก็ปวดหัวแล้วครับพยายามจะเดินแล้ว
เกาะลันตาครับพี่เปิ้ลนครฝากมาครับโรโบคอปเจอกับ เพชรโทครับเพชรชลธารเจอกับปตักนินครับมังกรเหล็กเจอกับโฟวินแล้วก็แสนซนเจอกับเดชชยาครับส่วนสิบเอ็ดเมษาโอ้โหนี่ก็รายการใหญ่ครับสิบเอ็ดเมษาที่มหาสารคามครับ กุมารดอยครับกำลังฮอตเหลือเกินชั่วโมงนี้บีบไปเลย จากหนึ่งร้อยสิบเก้าที่ชกล่าสุดครับบีบไปหนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าเจอแปะยิ้มครับ
ครับก็ถือว่า พิกัดนี่จะเป็นพิกัดปริศนาจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ถือว่าเป็นพิกัดที่ต่ำสุดในรอบหลายๆปีของกุมารดอยครับ
อืม เหมือนพี่อาลีเลยครับยืดหยุ่นได้ <laughs>
เบียดเข้าไปเอายังจะเดินแทงเข่าอีกครับ ยังจะเดินแทงเข่านะครับต้องมีหมัดมีศอกมาแล้วครับ โอ้โหผู้กำกับต่อบอกว่าต้องมีศอกมาเสริมนะครับ
เดินเข้าไปครับหมัดศอกจุดเปลี่ยนเกมมีหรือเปล่าครับ
ได้ยินแว่วๆอะไรตัวสุดท้ายก็ไม่รู้ครับต้องมีศอกมาเสริมครับ
<laughs>
ดูนะครับโอ้โหสายเลือด ผิวจริงออกซ้ายออกขวาคู่ชกนี่ปวดหัวแล้วครับ จุกจิกโดยเฉพาะลูกถีบนั้นทำลายจังหวะแล้วก็นิ่งด้วยนะครับวันนี้ไม่มีตกใจเลยเอาบนเวทีทำท่าจะสงบไปแล้วนะครับสงคราม
ถ้าชนะไฟต์นี้สายเลือดก็เป็นการชัยชนะการเก็บชัยชนะหกไฟต์ติดต่อกันนะครับ ส่วนเพชรแสนเก่งเองก็ เข้าใจหัวอกเลยครับแหมทำแล้ว ไม่เข้าจริงๆอะครับ แต่ตัวเองก็พยายามสู้จนสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงแล้วเหมือนกันแหละครับเพชรแสนเก่งครับ พยายามเดินเข้าหาครับแต่ว่าทำอะไรลำบากครับ นักมวยเขาก็แหมรู้รู้กันแล้วครับว่า พอทำไม่ได้ครับ เอาไว้ไฟหน้าดีกว่าอะไรแบบนี้ครับ เวลาก็นับถอยหลังไปเรื่อยแล้วนะครับ แม่ไฟหลังก็โชว์ไว้สวยด้วยครับเพชรแสนเก่งครับ วันนี้ก็ประกบให้มาเจอกับ สายเลือดนะครับ กะให้มาแก้มือล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ารูปเกมออกมาในลักษณะแบบนี้ครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องของหมัดหมัดไม่มวยครับแต่เขาบ้างเราบ้างครับ หมดยกสุดท้ายครับ ขึ้นบนเวทีไปรับนักมวยนะครับ พี่หนุ่มที่นี่มวยไทยอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินครับ ก็เป็นสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ ย้ำแค้นเอาชนะเพชรแสนเก่งไปได้ครับนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับที่นี่ราชดำเนินครับและที่นี่คือ